เครื่องบินขับไล่ Eurofighter Typhoon เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดในโลก จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า หรือ Swing Role ซึ่งหมายถึงความสามารถในการเปลี่ยนบทบาทการปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นภารกิจโจมตีทางอากาศ หรือภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ภายในภารกิจเดียวกัน ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Eurofighter Typhoon ผลิตโดย กลุ่มบริษัท Eurofighter GmbH ซึ่งเป็นการร่วมทุนของบริษัทชั้นนำด้านการบินและอวกาศของยุโรป ได้แก่ Airbus เยอรมนีและสเปน บี เอ อี System สหราชอาณาจักร Leonardo อิตาลี โดยมีองค์กร NATO Eurofighter and Tornado Management Agency หรือ NETMA เป็นผู้บริหารโครงการและลูกค้าหลักสำหรับสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และสเปน ประวัติการพัฒนา เริ่มต้นโครงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในชื่อ Future European Fighter Aircraft หรือ เอฟ อี เอฟ เอ โดยความร่วมมือของสหราชอาณาจักร เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน ฝรั่งเศสถอนตัวไปพัฒนาเครื่องบิน Dassault Rafale ของตัวเอง เนื่องจากมีความต้องการด้านการออกแบบและปฏิบัติการที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะความสามารถในการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องต้นแบบ British Aerospace อี เอ พี Experimental Aircraft Program ซึ่งเป็นตัวสาธิตเทคโนโลยี บินครั้งแรกเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เครื่องต้นแบบ Eurofighter บินครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับชื่อไทฝุ่นในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเริ่มมีการเซ็นสัญญาการผลิต คุณสมบัติเด่น Twin Engine Canard Delta Wing เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ มีปีกแบบสามเหลี่ยม Delta Wing และมีปีกเล็กหน้า Canard Wing ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินสูง Swing Role Capability สามารถสลับบทบาทจากภารกิจอากาศสู่พื้นดิน และอากาศสู่อากาศได้ง่ายในภารกิจเดียวกัน ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง ความเร็วและสมรรถนะ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมัคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบิน supercruise ได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ด้วยเครื่องยนต์ Eurojet อี เจ สองร้อย สอง เครื่องยนต์ โครงสร้างล่องหน Stealth Feature มีการออกแบบให้ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ โดยใช้วัสดุที่ดูดซับเรดาร์ และมีสัดส่วนของพื้นที่ที่เป็นโลหะเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขั้นสูง Captor E AESA Radar เรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array เพื่อการตรวจจับและติดตามเป้าหมาย PIRSTE Free Sensor Passive Infrared Airborne Tracking Equipment ระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดแบบ Passive ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายโดยไม่ปล่อยคลื่นเรดาร์ Praetorian DASS Defensive Air Subsystem ระบบป้องกันตนเองที่ครอบคลุม ทั้งการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางอากาศ และภาคพื้นดิน พร้อมการตอบสนองอัตโนมัติ Advanced Cockpit ห้องนักบินที่ทันสมัย พร้อมระบบ Hands on Throttle and Stick HOTAS จอ แอล ซี ดี และ Helmet Mounted Display H M D ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว อาวุธยุทโธปกรณ์ ปืน ปืนใหญ่เมาเซอร์ บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM Beyond Visual Range Meteor Next Generation Beyond Visual Range เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสามสอง ASRAAM Short Range IRIS-T อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นดิน เช่น Paveway โฟร์ Storm Shadow Brimstone สามารถบรรทุกอาวุธและถังเชื้อเพลิงภายนอกได้ สิบสาม จุด การใช้งาน ใช้งานโดยกองทัพอากาศของหลายประเทศได้แก่ สหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี สเปน ออสเตรีย ซาอุดิอาระเบีย โอมาน คูเวต และกาตาร์ มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการป้องกันภัยทางอากาศ การสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด และการโจมตีทางยุทธวิธี ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศในยุโรปและตะวันออกกลาง มีการพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคต